รถเก๋งเล็กประหยัดน้ำมัน พร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ออกรถเบาๆเพียง เก้าพัน บาทเท่านั้น สวัสดีค่ะ น้องสาวเสรีไทยค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะจะได้พบกับเจ้าคันนี้เลยนะคะ Toyota All New Vios ปี สองพันสิบหก ค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า อี นะคะ ซึ่งสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ และที่สำคัญค่ะ สามารถรองรับในส่วนของ อี แปดห้า ได้ด้วยนะคะ เรียกว่าประหยัดน้ำมันสุดๆกันไปเลย เดี๋ยวตามน้องสาวไปชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะคะ เจ้า Vios คันนี้ก็สีเดิมโรงงานนะ ตัวนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ ก็ทำให้รถดูสวยมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับด้านหน้าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตำหนิกันบ้างเนาะมีตัวไหนนะคะ ตัวนี้ก็อาจจะมีการเก็บสีบ้างเล็กน้อยนะคะ เก็บจากในส่วนของสะเก็ดหินนะคะ แต่ว่าเรื่องชนหนักพลิกคว่ำพวกนี้ไม่มีนะคะ รับประกันได้เลยนะคะ สามารถที่จะตรวจเช็คได้นะคะ ด้านหน้าก็สวยมากทีเดียวนะ มาพร้อมในส่วนของไฟหน้าตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์มาให้แล้วด้วยค่ะ สำหรับด้านข้างนะคะ ล้อก็จะเป็นล้ออลอยโรงงานตัวนี้เป็นขอบ สิบห้า นะคะ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดห้า อี นะคะ เลื่อนถัดไปในส่วนของกระจกนะคะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างให้อีกด้วยค่ะ มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ตัวนี้ตัวไฟท้ายนะ ตัวปี สิบหก ตัวนี้ก็มีการออกแบบให้ตัวไฟท้ายมีความโค้งมนขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ ซึ่งดูเพรียวและดูสปอร์ตนะคะ ยิ่งใส่ในส่วนของตัวสเกิร์ตสปอยเลอร์นะคะ ก็รถดูสวยขึ้นมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับไฟท้ายนะคะ ที่ออกแบบมาโค้งมนแบบนี้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ multi-reflector นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวจะสังเกตคีบตัวนี้นิดนึงนะคะ ตัวนี้เป็นการลด แรงต้านทานลมได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ Toyota All New Vios คันนี้นะคะ ราคาขายเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ หลังจากที่ชมภายนอกกันไปแล้วนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวน้องสาวพาไปชมด้านในกันต่อเลยจ้า เดี๋ยวเราดูภายในกันบ้างนะคะสำหรับภายในตัวนี้มาในโทนของ ทูโทน เนาะตัวคอนโซลขอบแผงประตูนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบสีดำนะคะ แต่ว่าตัวเบาะนะคะ หรือแผงประตูทั้งทั้งบานตัวเนี้ย แล้วก็คอนโซลด้านล่างตัวนี้จะเป็นสีเบจค่ะ ซึ่งจะทำให้ภายในตัวรถเนี่ยดูสว่างนะ แล้วก็ดูสะอาดสะอ้านมากเลยทีเดียวนะคะ ตัวเบาะนั่งก็ดูกว้างขวางนะ ทั้งหน้าและหลังก็ไม่ชันเข่านะคะ เรียกว่าก็ตามสไตล์ของโตโยต้าเลยค่ะ ที่ห้องโดยสารนะคะ มีความโอโถงเป็นอย่างมากนะคะ อุปกรณ์ต่างๆ ออปชั่นต่างๆ ในตัวรถก็ไม่ว่าจะเป็นแอร์ แอร์ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์มือหมุนนะคะ หรือแม้กระทั่งในส่วนของเกียร์ตัวนี้ก็เป็นแบบขั้นบันไดเช่นเดียวกันค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เดี๋ยวน้องสาวจะพาไปทดลองขับนะคะ เจ้า Toyota All New Vios คันนี้กันนะคะว่าอ่าเครื่องจะแน่นขนาดไหนนะคะ ตอนนี้ที่เข้ามาในเปิดแอร์นะ อันนี้เย็นฉ่ำมากๆเลยนะคะ ในส่วนของแอร์ก็อย่างที่บอกก็เป็นสวิตช์มือหมุนนะคะ ตัวนี้ก็พวงมาลัยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สามก้านไปค่ะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะว่า เครื่องจะแน่นขนาดไหนนะคะ ไปกันเลยนะจ๊ะ นี่นะคะ วันนี้ก็มาบรรยากาศชิลๆช่วงบ่ายๆนะคะ ที่พาชาวแฟนเพจเสรีไทยนะคะ ชาว อ่า YouTube ของเสรีไทยมาทดลองขับเจ้า Toyota All New Vios คันนี้กันนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยนะ โอ้โห เสียงเงียบมากๆเลยนะคะ อันนี้ปิดเครื่องเสียงก่อนนะ เพราะว่าอยากจะให้แบบว่าฟังเสียงเครื่องนะ ว่าเครื่องเงียบมากนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ตอนนี้ อันนี้เรามาขับกันในสวนสาธารณะเช่นเคยนะคะ เป็นพวงมาลัยก็สบายๆมากเลยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัย แตะนิดเดียวเองนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ปิดปิดเครื่องเสียงนะ เพื่อจะได้แบบว่าฟังเสียงเครื่องกันแบบชัดๆนะ ช่วงเข้าโค้งนะคะ นี่โหนิ่มมากค่ะ นี่ค่ะ ช่วงเข้าโค้งอะไรนะคะ การตั้งศูนย์ถ่วงล้อต่างๆ ก็โอเคเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นตัดสินใจได้ไม่ยากเลยนะคะสำหรับคันนี้นะสำหรับคันนี้นะคะ ออกรถเพียงนะคะ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเบาๆเลยนะคะ เพียงแค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เรียกว่านะ เป็นในส่วนของราคาก็เบานะคะ เพียงแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็เป็นราคาที่สามารถจับต้องได้นะคะ ในส่วนของค่างวดก็ผ่อนสบายๆค่ะ ไม่หนักกระเป๋าของเราด้วยนะคะ อยากเป็นเจ้าของเจ้า Toyota All New Vios คันนี้กันแล้วใช่ไหมคะ น้องสาวย้ำสเปคกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เป็นปี สองพันสิบหก ค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า อี นะคะ ที่มาพร้อมกับรองรับในส่วนของ อี แปดห้า นะคะ แล้วยังมาพร้อมในส่วนของสเกิร์ตรอบคันให้อีกด้วยนะคะสำหรับราคาก็เบานิดเดียวเองค่ะ อยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถ เก้าพัน บาท ผ่อนสบายๆเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะ ยังไม่พอค่ะ ในส่วนของโปรโมชั่นก็มีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ รีบโทรหาน้องสาวก่อนใครเลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า ห้า เก้า เก้า ห้า ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า ห้า เก้า เก้า ห้า และอย่าลืมกดติดตามน้องสาวไว้ด้วยนะคะ ว่าคลิปหน้าน้องสาวจะมารีวิวรุ่นไหนให้ชมกันสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วจ้า สวัสดีค่ะ